เวลา 17:34 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายโรงเรียนพระดาบสศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง
เด็กชายปานัทตูพานิช
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง
เด็กหญิงพิชยธิดาพ่วง
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม
เด็กชายกิตพัฒน์ดำสมัครพงศ์
พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม และโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล
เด็กหญิงนวลกมลสิริพันธ์
จากนั้นพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานรางวัลเรียนดีและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนและนักศึกษา
นางสาวธันทิชารสหมง
จำนวน 208 คน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ช้างน้อย นางสาวธัญกรเทียนทองดี นาย
3 เปิดทำการเรียนการสอนเป็นปีที่
นายทัศวุฒิสุนทรพุทธ นายอดิเทพ
39 นับเป็นโรงเรียนต้นแบบการสถานศึกษาอื่นๆในหลากหลายด้านโดยเฉพาะการปฏิรูปการศึกษาการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยและงานช่างฝีมือด้านต่างๆโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานและพระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง